AirPods ที่แบตไหล แบตหมด ดูซีรีส์แล้วดูไม่จบ สวัสดีครับ ช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้เรามารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirPods กันครับ อาการแบตเตอรี่ไหล ดูซีรีส์แล้วดูไม่จบแบตหมดเร็ว เป็นที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้หน้าตาของตัวแบตเตอรี่นะครับ แน่นอนครับเราใช้มาปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะเสื่อมได้นะครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ
Smile IT Service From experience in Thailand. I am Smile IT Service. Smile IT Service. I am Smile IT Service. เราจะดูแลให้เหมือนมานะมาในกินนารีกับคนทันหัวใจที่ใหญ่แบบทศกัณฐ์ส่งต่อความรู้ไม่มีกบกันเราคือ number one ด้านบริการ ถ้าจะรักที่จะยิ้มขอให้ยิ้มส่งมาครับ มีทางไหนบ้างไหมครับ ที่จะรับและสดับจะไม่หลับแน่นอนครับให้สัญญาแพทโปรแพทแอร์ไอแม็กเครื่องแหลกจะแตกแบตเสื่อมท่อเขาไม่มีแจ็คเตือนว่าแย่จังออนประภาก็โทรมาน้องจีน่าก็โทรตามพัชราภาก็ทักถามตอนตี 3น้องลูกหมีตอนตี 4น้องยายีโทรมาด่าสรุปว่าไอโฟนมีปัญหางานจะเข้าอะครับพี่สมัยที่ช่วยด้วยส่งซ่อมนะครับคุณพี่สมัยไอทีครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้ งานนี้ระดับมืออาชีพ ส่งซ่อมได้ครับคุณพี่อะไรยินดีจะให้งานดูรวดเร็วทันใจ แจ้งปัญหารู้ราคาก่อนซ่อมคือมือพร้อมทีมฉันพร้อมเช็คได้คุยกันง่ายๆครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop, PC version. A minor repairs by qualified professionals.
We focus attention to service customers. That's a lot of attention is focused on the core of our company. Premium, premium, premium services to our customers. We all thank you for your trust always.
พวกเราคือสมัยไอทีทีมดูแลคนโดยช่างที่นี่มีประสบการณ์และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดีให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสบายทุกเวลา ส่งซ่อมนะครับคุณพี่สมัยไอทีครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้ งานนี้ระดับมืออาชีพ ส่งซ่อมได้ครับคุณพี่อะไรยินดีจะให้งานดูรวดเร็วทันใจ แจ้งปัญหารู้ราคา ก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมทีมช่างพร้อมเช็คได้คุยกันง่ายๆครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop PC version, minor repairs by qualified professionals.
We focus attention and service customers stress a lot on attention and focus on the core of our company. Cream of cream of premium services to our customers. We all thank you for your trust always.
พวกเราคือ
โอเคครับ อันนี้เป็นตัว AirPods นะครับที่เราเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ถอดออกมาก็ทั้ง 2 ก้อนเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวแบตเตอรี่ตัวเก่า เราเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนี้คงจะใช้งานได้นานแล้วนะครับ ดูซีรีส์ไม่ดับแล้ว แล้วก็แบตไม่ไหลนะครับ แบตไม่หมดเร็วแล้ว วันนี้ผมช่างฮาร์ทนะครับมารีวิวประมาณนี้นะครับ ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยครับ ร้านมี 10 สาขานะครับ ใครใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากพวกงานอื่นๆด้วยครับ พวกงานซ่อม macbook งานซ่อม iPhone iPad นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ซ่อมได้ครับคุณพี่อะไรยินดีจะให้งานก็รวดเร็วทันใจ แจ้งปัญหารู้ราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมทีมช่างพร้อมเช็คได้คุยกันง่ายๆครับพี่